ใส่รองเท้ามาก่อน
รีบถ่ายรูปหน่อย คุณแม่ใส่รองเท้าเข้าไปได้ไหมครับ
ได้ค่ะเพราะว่าไม่ได้นอนที่นี่ แต่ก่อนมันจะจบตรงนี้นะคะ ยังไม่ได้ตีสังสีน่ะมันจะล้วงตรงนี้แหละ
อ๋อ
แต่ป้าคำใสก็ตีปิดไปแล้วเพราะว่ามันหายบ่อยนี่ค่ะ
อ๋อ
ถ้านั้นมันก็เจาะตรงนั้นนี่มันเป็นรูเจาะแล้วก็นั้นป้าคำใสก็จะรูดไว้อย่างนี้นะคะนี่ ถ้างั้นนะ นี่ค่ะมันจะเจาะลักษณะนี้แหละตรงนี้นะก็เลยตีปิดหมดแล้ว
อ๋อ
ที่ป้าพูดเมื่อเช้าใช่ไหม
จ้า
รีบถ่ายหน่อย
นั่นแหละ
ตรงเขาจะจอดตรงไหนครับ
เจาะตรงนี้แต่ก็ตีสังสีปิดไว้หมดแล้วค่ะ
รีบถ่ายหน่อย อ๋อ
จ้าแล้วก็จะลูดไปตรงนู้นนะคะถ้านี้แล้วก็ลูดไปตรงนี้ แต่ว่าวันนั้นน่ะทำบุญน่ะทำ ธรรมดาน่ะป้าคำใสจะปิดตรงนี้นะคะมันก็เข้าไม่ได้ถ้าปิดตรงนี้นี่ค่ะ แต่วันนั้นบังเอิญวันที่29นั้นป้าคำใส ปิดแต่นั้นไม่ได้ปิดตรงนี้ค่ะนี่
อ่า
ต้องใส่กุญแจอีกนะคะ
อ๋อ ปกติคุณป้านอนจะนอนตรงไหนครับ
นอนอยู่นู่นค่ะ
นอนอยู่นู่นเนาะ
จ้ะ
ห้องนี้มีคนนอนไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มีคนนอนเนาะ
จ้ะแต่ว่าก็วันนั้นก็เปิดโล่งโจ้งไว้อย่างนี้ก็คิดว่าปิดข้างหลังแล้วนะคะ
อ่า
กระเป๋าเงินจะ เอาไว้ตรงนี้นะคะ
กระเป๋าเงินตรงนี้ใช่ไหม
จ้าเนี่ย
กระเป๋าเงิน
กระเป๋าเงินน่ะตัวนี้น่ะคือว่า ถ้าลูกมาขอแบ่งคือเงินจะแบ่งเป็น3ส่วนนะคะ
อ่าครับผม
คือใช้สอย1ส่วนที่ใช้ ทอนอะไรนะอยู่ในกระเป๋านี้
ครับผม
ถ้าลูกมาขอจากกระเป๋าตัวนี้นะคะ ต้องแลกมาไว้
อ๋อ
สัก 4,000 เดือนหนึ่งก็ให้มันอยู่ใน 8,000 นี่ค่ะก็เอาไว้ตรงนี้แต่มันก็หายแต่มันเอาไปหมด
อ๋อไว้ตรงนี้เนาะกระเป๋าเงิน
เหลือแต่120ตัวนี้ป้าคำใสก็ ทำอย่างนี้ไว้ค่ะ
ปิดไว้เนาะ
ไม่ได้ล็อกใส่กุญแจเหมือนแต่ก่อนเพราะว่ารีบคิดว่าปิดตรงนี้แล้วนี่ค่ะ
อ๋ออ๋อ
คิดว่าปิดตรงนี้แล้วเข้าไม่ได้ นี่ ปิดตรงนี้แต่ก่อนไม่ได้ปิด
ที่ตอนป้าคำใสเห็นแบบว่าเห็น
นี่แล้วก็เสียงควัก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 อยู่ป้าคำใสก็ตื่นออกมานะคะนี่
อ่า
ตื่นออกมาป้าคำใสก็อยากจะเข้าห้องน้ำก็เลยมาเข้าห้องน้ำอย่างนี้ ก็โผล่ไปดูเห็น มัน นั่นค่ะ นี่มันออกตรงนี้ได้เพราะว่ามันโล่งโจ้งไงนี่
อ๋อ
มันปิดอยู่ตรงนี้นะ
พิมพ์ลายนิ้วมือหรือสื่อเขียน
คุณป้าเดี๋ยวขอโทษครับ
นะคะตรงนี้ก็รื้อได้ที่จริงป้าเขาใส่ว่าก็พื้นปิดไว้หมดแล้ว แต่มันไม่ใช่
แต่ไม่ได้ปิดเนาะ
มันปิดเพราะนี้ มันเลยรื้อได้เพิ่งรู้ เมื่อคืนนี้นะคะ
อ๋อห้องน้ำเราอยู่ข้างหลังเนาะ
จ้ะ
ทีนี้ก็มาตรงนี้
นี่แหละมันเข้าทางนี้มันก็เลย
ตรงนี้ก็ไม่ได้ปิด
ตรงนี้ก็เกาะไว้ป้าคำใสคิดว่ามันไม่มีอะไรคิดว่ามันล้อมอย่างนี้แล้วนี่
อ๋อ ครับผม
คิดว่าอย่างนี้ก็ไม่ได้ดูตั้งแต่เปิดร้าน ว่าจะปิดแบบนี้นะคะ แต่เมื่อคืนนี้บังเอิญมันเข้าไม่ได้มันเอาไปแล้ว วันที่20มันเอาไปแล้วเพราะว่า มานับดูแล้วมันหาย เสื้อผ้ามันหายมันล็อกอย่างนี้มันก็เปิดได้
คุณป้าก็เอากระเป๋าตรงนี้ คุณป้าจับหรือยัง
ป้าก็จับหาเงิน
โอ้ยอย่าเพิ่งจับอย่าเพิ่งจับ
หมดแล้วค่ะ
จับใช่ไหม
เพราะว่าจะเอาเงินมาตั้งแต่เมื่อวานรู้แล้ว
อ๋อ
ก็ใครก็จับ นี่กระเป๋านะมันจะอยู่ตรงนี้ป้าก็ใส่เลยว่าจะเอาไปเผาทิ้งเลยกระเป๋าตัวนี้
ไม่เดี๋ยวกระเป๋าเดี๋ยวผมขอหน่อยเผื่อเอาไปตรวจลาย นิ้วมือ คุณป้าเอากระเป๋าที่เงินอยู่ในนี้ใช่ไหม
จ้ะ เงินอยู่ในนี้แหละ
ทีนี้เสื้อผ้าของป้าแขวนไว้ตรงไหนครับ
ก็แขวนไว้ที่เดิมค่ะตื่นเช้ามาป้าคำใสจะรูดออกมาแล้วก็นับแล้วก็ขายนะคะ
ชีวิตเรา
เกิบค่อยฟ้า
นี่แหละ
คุณแม่ไอ้เสื้อผ้าที่แขวนไว้แล้วมันหายตรงไหนครับที่แขวนไว้
มัน ป้าคิดว่าลาวนี้นะคะ
ราวไหนครับ
ลาวนี้ละ
พี่ถ่ายภาพหน่อย คุณป้ามาเดินมานี้มาชี้ให้ผมหน่อย
เพ
ราวนี้ใช่ไหมครับ
ราะว่าตอนมานะคะไม่ใช่ตอนนี้นะตอนมาจากบ้านกกตูม มันเป็นโหว่อยู่ตรงนี้ค่ะ
อ่า
มันเป็นโหว่อยู่ตรงนี้มันลักษณะนี้นะคะอันนี้รูดนับเมื่อวานนี้นะคะ
ครับผม
นับแล้วเมื่อวานนี้
ครับผม
มันจะประมาณนี้นะคะนี่ประมาณนี้แหละค่ะเอ้าทำไมมันเป็นท่อนๆอย่างนี้นะคะ เชือกก็มันจะ แหวกอยู่อย่างนี้นะคะนี่ มันจะเป็นอย่างนี้ธรรมดาป้าคำใสจะนับแล้วก็ลูดเข้ามากลัวเขาสอยแล้วก็ลูดเข้ามาติดกันไปเลยค่ะ อย่างนี้นะคะ เพราะว่าตอน4 ทุ่มทุกคืนป้าคำใสจะนับแล้วก็จดไว้เลย
อืม
แล้วก็เอาเงินเอา มาใส่ กระเป๋าไว้นะคะที่จดนะคะ ก็ป้าคำใสก็เอามาใส่กระเป๋าไว้ตื่นเช้ามาก็เอาออกมานะคะ หายแล้ว นี่ค่ะ ป้าคำใสจะมาเก็บไว้อย่างนี้นะคะ วันที่เท่าไหร่เท่าไหร่นะคะ ที่นับวันนั้นตื่นเช้ามาก็ไปทำบุญนะคะ381ค่ะ
381เนาะ
จ้า พอวันนี้ป้าคำใสทำธุระเสร็จแล้ว ทำบุญอะไรเรียบร้อยแล้ว ป้าคำใสก็จะขาย ก็มานับอีก มันเหลือ361ค่ะ
61ตัว
จ้ะ
สรุปแล้วก็หายไป 20 20ตัวเนาะ
20 ตัว เงินน่ะ4,000 4,000เท่าไหร่นะไม่รู้หรอก เพราะว่ามันเราแลกให้ลูกเราเนาะก็เหลืออยู่120เงิน4,300นี่แหละ เพราะว่าไม่ได้จดคืนนั้นไม่ได้จดเงินที่เอาให้ลูก
นอกจากเสื้อ20ตัวแล้วก็เงิน4,000แล้วมีอะไรหายอีกไหมครับ
ไม่มีค่ะตรวจสำรวจเรียบร้อยทั้งคืนเมื่อวานนี้ก็เลยทะเลาะกับแฟนว่าอ้าวทำไมปิดแล้วมันจะเข้าตรงไหน
ไม่มีเนาะ มีรอยงัดไหมคุณป้า
ไม่มีค่ะ
ไม่มีเนาะ
ไม่มีค่ะ
ตรงนี้เราได้ปิดไหมตอนนั้นอ่ะ
ไม่ได้ปิดตลอดค่ะ อันนี้ไม่ได้ปิดนอกจากว่าไปนู่นไปนี่ ก็ปิดไปไกลๆเนี่ยแต่เมื่อ
ไปโน่นไปนี่มันก็
วานนี้ไม่ได้ปิดเพราะว่ารีบกลัวไม่ทัน ตรงนั้นก็
โอ้ก็เฮียไรเนี่ยเสียแท้เอาเต็มเลยเนาะ
จากที่นอน อันนี้ก็นอนทั้งคืนค่ะ
ของหายเงินหาย
กระเป๋านะคิดว่าใครจะไม่ค้น เพราะว่ากระเป๋ามันซ้อนกันหลายๆอันนะคะ อยู่ตรงนี้ จ้ะเพราะว่าเงินน่ะเรานับเช็คเพราะว่าขายออนไลน์มันจะเข้าบัญชี
ฝากไว้เพียงแค่นี้นะ เจอกันใหม่คลิปหน้าโอกาสหน้านะดูความหล่อของตาชานไปก่อน
เดี๋ยว
คือยิ้มดีแท้
ลงคลิปให้ตาหน่อยนะลงคลิปให้ตาหน่อยนะ
ลงคลิปให้ตาหน่อยนะ ตาชานบอกว่าลงคลิปให้ตาหน่อยนะลงคลิปให้ตาหน่อยนะ
เฮ้ย เราที่ปากแปร กูอยู่ ปากอะไรครับ โอ้ยได้เรื่องกูเลยเงินเฮียของเฮีย มันเงินข่อยมันคือบ่เฮียบ่หรือมันหน่อยบ่ โอ้ยมันหน่อยมันบ่เฮียได้ข่อยระวังคักคือหยังนี่อย่ามันเฮีย ย่างไปสองก้าวก็จกมือโลดว่าเฮียหรือยัง มันหลายแหละแล้วแต่สิเอาไว้แล้วมันเลยเฮมันเฮียหลายกรณีลงบอลไว้บอกบ่เหลือหลายแนว
เออ
ทำไมไม่เสียบไว้นะเป็นขายของเสียบทิ้งเอาไว้
เจ้าคือบ่ได้ค่าหมอต้มหมอ
ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ตาขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอ FC เข้ามากดไลค์กดติดตามให้ตาหน่อยนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ